แฟนนี่แหละครับยาชูกำลังชั้นดี คนเราทุกคนครับมีช่วงเวลาที่มีความหวัง มีพลัง บางครั้งก็หมดหวัง สิ้นหวัง มีความทุกข์ ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิต แต่แฟนนี่แหละครับเป็นคนที่จะอยู่กับเราทุกๆมุม ได้เห็นเราในทุกๆมุมว่าวันนี้โหสนุกสนานมีพลังร่าเริง อีกวันหนึ่งโอ้สิ้นหวังท้อแท้ใจ เพราะฉะนั้นนะครับแฟนนี่แหละครับคือยาชูกำลังชั้นดี เราทุกคนนะครับไม่ได้อยู่ในสภาวะที่พร้อมเก่งมั่นใจตลอดเวลา แต่มันมีบางเวลาที่เรารู้สึกสิ้นหวัง ท้อแท้หมดพลัง แต่แฟนเราเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่เห็นเราในทุกๆบรรยากาศทุกๆโมเมนต์ของชีวิต และถ้าเกิดเราเป็นแฟนของใครสักคนที่ต้องเห็นเขา ในเวลาที่เขาหมดหวัง เราเนี่ยแหละครับเป็นคนที่จะต้องเป็นคนให้กำลังใจ เหมือนเป็นยาชูกำลังให้กับแฟนของเรา บางครั้งนะครับ เราอาจจะไปจนถึงจุดที่มองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่แฟนเราเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นคนสุดท้ายที่ยังคงเห็นคุณค่าในตัวเราอยู่ ถึงแม้วันนั้นเราอาจจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เรามีแฟนสักคน หรือว่าเราเองเป็นแฟนของใครสักคน การที่เราคอยมองเห็นคุณค่าในตัวแฟนเรา หรือคุณค่าในตัวคนรักของเราเสมอ บางเวลาที่เขากำลังต้องการเรามากที่สุด เวลานั้นแหละครับ เราต้องยืนอยู่ตรงนั้น เราต้องยืนอยู่ยังไงหรอครับ เราต้องยืนอย่างเห็นคุณสมบัติที่ดีหรือข้อดีของเขา เราเองจะเป็นคนที่จะต้องยืนอยู่ตรงนั้น และเห็นคุณค่าที่เขากำลังทำอยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะพลาดไปบ้าง แต่ต้องบอกให้เขารู้ว่าเราเห็นนะ เพื่อให้เขาอย่างน้อยที่สุด รู้ว่ามีเราที่ยังคงเห็นคุณค่าในตัวเขาอยู่ และเขาจะสามารถกลับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเห็นแฟนเราสิ้นหวัง บางครั้งยอมรับเลยครับ บรรยากาศตอนนั้นมันคงยากมากๆ ที่ใครหลาย ๆ คนก็อาจจะสิ้นหวังไปด้วย หรือที่ใครหลาย ๆ คนก็จะท้อแท้ไปด้วย แต่ผมขอนะครับ ให้เรานะครับ มองเห็นสิ่งดีๆตัวแฟนเราและมองเห็นโอกาส มากกว่ามองเห็นปัญหา เพื่อจะทำให้แฟนของเราสามารถกลับขึ้นมาได้ และมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปในทุกๆวัน หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะพลาดไป เขาเครียดเราก็เครียด สุดท้ายกลายเป็นว่าเมื่อเขาสิ้นหวัง เรากลับทำให้เขาสิ้นหวังมากขึ้นกว่าเดิม แทนที่เมื่อเขาสิ้นหวัง เราจะทำให้เขาสามารถกลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว อยากจะบอกว่าคุณทุกคนคือยาชูกำลังและกำลังใจที่ดีที่สุดของคนรัก หรือคนที่อยู่ข้างๆคุณ ไม่ว่า เขาจะเก่งจะดีให้ชื่นชม หรือไม่ว่าเขาจะสิ้นหวังเขาจะท้อแท้ให้คุณเห็นคุณค่าหรือสิ่งดีๆในตัวเขา เพื่อทำให้ความรักของเรา และแฟนของเราสามารถยืนกลับขึ้นมาได้ และทำให้เราทุกคนมีอนาคตที่ดีไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับการให้กำลังใจและมองเห็นสิ่งดีๆ แสงไฟเล็กๆ ในวันที่มืดมิดที่สุด มันเป็นแสงไฟที่สำคัญที่สุดในชีวิตของใครบางคนในบางช่วงเวลาเลยนะครับ ขอให้เราทุกคน เป็นแสงสว่างเล็กๆนั้นให้กับคนรักของเรานะครับ